วิธีเช็คว่าโทรศัพท์ของเพื่อนๆเนี่ยติดมัลแวร์หรือว่าแอปดูดเงินไหม ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงเนี่ยไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับเตยแล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนจะได้ยินข่าวหนาหูเลยเกี่ยวกับพวกการโจรกรรมข้อมูลนะคะ แอปดูดเงินต่างๆนะคะ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเครื่องของเราเนี่ยมีการติดไวรัสมัลแวร์นะคะ ที่จะมาโจรกรรมข้อมูลของเรา หรือว่าจะมีแอปพลิเคชันดูดเงินต่างๆนะคะ ที่เผลออยู่ในเครื่องของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยเตยก็เลยทำการรวบรวมข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะคะว่า แล้วเราเนี่ยจะตรวจเช็คได้ยังไงว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีมัลแวร์ต่างๆ หรือว่ามีแอปดูดเงินพวกนี้ไหมนะคะ แล้วถ้าหากว่ามีแล้วเนี่ยจะแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับวิธีการตรวจเช็คนะคะว่าเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยมีแอปมัลแวร์ต่างๆนะคะ หรือว่ามีแอปไว้สำหรับการควบคุมตัวเครื่องของเราไหมนะคะ เพื่อนๆคนไหนใช้ Android เนี่ยก็สามารถทำตามวิธีการดังนี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่เรานะคะเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเรากดเข้าไปที่แอปค่ะ มองที่มุมขวาบนนะคะ เราจะเห็นจุด สาม จุด ให้เรากดไปที่จุด สาม จุดค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดเข้าไปที่การเข้าถึงพิเศษนะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้เข้าไปที่ Special Access ค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามานะคะ จะมีในส่วนของการจัดการการเข้าถึงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจัดการมีเดียนะคะ หรือว่าเป็นการติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นดังนี้นะคะ นั่นหมายความว่าโทรศัพท์ของเพื่อนๆเนี่ยยังปลอดภัยจากแอปมัลแวร์ต่างๆอยู่นะคะ แต่ถ้าหากของเพื่อนๆนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยมีการเด้งไปที่หน้าตั้งค่าหรือว่าไปที่หน้าหลักนะคะ นั่นหมายความว่าโทรศัพท์ของเพื่อนๆเนี่ยกำลังติดแอปพลิเคชันที่เป็นมัลแวร์ต่างๆ หรือว่าแอปพลิเคชันที่เอาไว้สำหรับควบคุมตัวเครื่องของเพื่อนๆอยู่นั่นเองค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่ามีการเด้งออกนะคะทำให้รู้เลยว่าตัวเครื่องของเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันมัลแวร์หรือว่ามีการติดตั้งแอปนะคะ ที่มีการควบคุมตัวเครื่องแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ให้ตั้งสติก่อนหลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยปิดการใช้งานอินเทอร์เน็ตต่างๆ หรือว่าเปิดเป็นโหมดเครื่องบินนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำการถอดซิมของเพื่อนๆเนี่ยออกจากตัวเครื่องนะคะ เมื่อทำการถอดซิมเรียบร้อยแล้วให้ทำการตรวจเช็คดูนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะเก็บข้อมูลส่วนไหนนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับในการใช้งานนะคะ ที่สำคัญจริงๆทำการสำรองข้อมูลดังกล่าวเก็บไว้ค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะทำการรีเซ็ตเป็นการตั้งค่าจากโรงงานนะคะ วิธีการก็เพียงแค่เราเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ กดเข้าไปนะคะที่การรีเซ็ต หลังจากนั้นนะคะกดตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานค่ะ และทำตามขั้นตอนต่างๆนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยเครื่องของเรานะคะก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ ส่วนเพื่อนๆนะคะที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ iOS นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าในเรื่องของความปลอดภัยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางใจได้ระดับหนึ่งแล้วค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการตรวจเช็คนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆ โดยการที่เข้าไปที่ตรวจเช็คในเรื่องของแอปพลิเคชันในการใช้งานของแบตเตอรี่นั่นเอง วิธีการนะคะเพียงแค่เราเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นนะคะเข้าไปที่แบตเตอรี่ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์นะคะของตัวแอปพลิเคชันที่กินแบตของเราเข้าไปนะคะ ตัวแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆตรวจเช็คแล้วเป็นแอปพลิเคชันที่เราไม่รู้จัก และเป็นแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ แต่ว่ากลับมีการกินแบตเตอรี่เยอะๆเนี่ยก็สันนิษฐานได้เลยค่ะว่าแอปพลิเคชันพวกนั้นอาจจะเป็นแอปพลิเคชันที่ติดมัลแวร์มากับเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือให้เรานะคะเข้าไปลบแอปพลิเคชันพวกนั้นทิ้งค่ะ หรือถ้าหากเพื่อนๆนะคะจะลองตรวจเช็คจากในส่วนของแอปพลิเคชันทั้งหมดในเครื่องของเรานะคะ ตรวจดูว่ามีแอปพลิเคชันไหนบ้างที่เราไม่ได้เป็นคนที่โหลดมาเองนะคะ แล้วตัวแอปพลิเคชันที่เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาที่โผล่เข้ามาในเครื่องเราเนี่ยเราก็สามารถลบทิ้งได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่วิธีการตรวจสอบและวิธีการป้องกันเมื่อเกิดปัญหาเบื้องต้นนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากรู้นะคะว่าเราควรมีวิธีการปฏิบัติยังไงนะคะ เพื่อป้องกันในส่วนของแอปพลิเคชันดูดเงินที่จะหลุดเข้ามาในเครื่องของเรา รวมไปถึงนะคะในเรื่องของการป้องกันการโจรกรรมข้อมูลนะคะเตยมีมาให้เพื่อนๆนะคะ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกันค่ะข้อแรกนะคะเพื่อนๆถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะมีลิงก์ต่างๆที่ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ส่งมาให้นะคะ แนะนำว่าเพื่อนๆนะคะอย่าไปกดเข้าไปในลิงก์ต่างๆเหล่านั้นนะคะ รวมไปถึงนะคะลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆที่เราไม่รู้จักนะคะ เมื่อถ้าหากว่ามีแอปพลิเคชันต่างๆพวกนี้เนี่ยโผล่มาให้เราดาวน์โหลดเป็นลิงก์เนี่ยแนะนำว่าก็อย่าไปกดโหลดกันนั่นเองค่ะส่วนข้อปฏิบัติข้อที่สองนะคะก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงกันกับข้อที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือเมื่อเราต้องการจะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะคะแนะนำว่าโหลดผ่าน Play Store และ App Store นะคะเพียงแค่สองที่นี้เท่านั้นนะคะก็จะปลอดภัยที่สุดนั่นเอง และข้อที่สามนะคะนั่นก็คือในส่วนของการอนุญาตนะคะให้เข้าถึงข้อมูลผ่านแอปต่างๆนั่นเองค่ะเมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีการขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลต่างๆภายในเครื่องของเรานะคะซึ่งบางอย่างนะคะมีการขออนุญาตเกินความจำเป็นที่ใช้งานกับแอปพลิเคชันนั้นๆเรามีสิทธิ์ที่จะไม่อนุญาตนะคะให้เข้าถึงข้อมูลทั้งหมดแต่ว่าอนุญาตให้เข้าถึงเฉพาะแค่บางอย่างที่แอปพลิเคชันต้องการจะใช้ก็เพียงพอแล้วค่ะส่วนข้อที่สี่นะคะนั่นก็คือเมื่อเรานะคะรู้ตัวแล้วว่าเรานะคะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีการติดไวรัสต่างๆมัลแวร์ต่างๆหรือว่าแอปพลิเคชันดูดเงินต่างๆในเครื่องแล้วนะคะจะต้องมีสติมากๆนะคะแล้วใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างที่เตยนะคะแนะนำไปข้างต้นนะคะเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะมีความปลอดภัยในการใช้งานโทรศัพท์มือถือมากขึ้นนั่นเองค่ะส่วนข้อที่ห้านะคะนั่นก็คือการที่เรานะคะไม่ใช้งานเป็นสายชาร์จต่างๆนะคะหรือว่าใช้นะคะอุปกรณ์นะคะที่เสียบกับเครื่องของเราในพื้นที่สาธารณะหรือว่าจากคนแปลกหน้านั่นเองค่ะรวมไปถึงการใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งนะคะโดยเฉพาะเมื่อเรานะคะใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะนะคะเป็นการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันต่างๆหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานส่วนบุคคลนะคะไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือว่าจะทำธุรกรรมการเงินต่างๆนะคะรวมไปถึงในส่วนของการใช้งานในด้านการเทรดต่างๆนะคะที่จะสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของเราได้เนี่ยก็ไม่ควรใช้ผ่านอุปกรณ์สาธารณะนั่นเองค่ะส่วนข้อที่หกนะคะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างของเรานั่นก็คือการที่เรานะคะอนุญาตให้เบราว์เซอร์ต่างๆนะคะหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมีการจดจำรหัสผ่านนะคะแล้วก็สามารถให้ใช้งานนะคะเป็นการเข้าระบบแบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะเป็นการที่ให้เรานะคะเข้าระบบด้วยการพิมพ์รหัสผ่านด้วยตัวเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันการโจรกรรมข้อมูลได้อีกขั้นหนึ่งค่ะ และข้อที่ เจ็ด ข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการให้เรานะคะมีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะในการเข้าไปชมเว็บไซต์ต่างๆ โดยเฉพาะเว็บไซต์ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ แบบไหนที่เรียกว่าเว็บไซต์ที่มีความเสี่ยงสูงนั่นก็คือเว็บไซต์นะคะที่มีการโฆษณาเยอะๆนะคะ อย่างเช่นเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์การพนันนะคะ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆ รวมไปถึงนะคะเว็บไซต์นะคะที่เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการลามกอนาจารต่างๆนะคะ เว็บไซต์พวกนี้นะคะจะเป็นเว็บไซต์ที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ ถ้าหากว่าเรานะคะไม่ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ อาจจะพลาดไปกดนะคะในบางหน้า แล้วอาจจะเด้งไปสู่การโหลดแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันที่เรานะคะ จะสามารถโดนโจรกรรมข้อมูลต่างๆนะคะ หรือว่าเข้ามาควบคุมเครื่องเราเนี่ยผ่านทางหน้าพวกนี้เนี่ยได้ง่ายนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับวิธีการตรวจสอบแล้วก็ป้องกันนะคะไวรัสมัลแวร์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงแอปพลิเคชันดูดเงินที่เตยรวบรวมมาให้กับเพื่อนๆวันนี้นะคะ เตยก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าวิธีการที่เตยรวบรวมมาให้รวมถึงวิธีการป้องกันเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นเผื่อจะมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ หรือจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจไว้ให้เตยก็ได้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ